บุญต่อบุญสร้างบารมีร่วมกัน เจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมะ รายการทางสว่างวันนี้ อาตมาภาพจะได้นำเสนอเรื่องราว กิจกรรมดีๆของวัดวัดหนึ่ง นั้นคือวัดป่าคุณสัมปันนาราม ตำบลโบสถ์ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 ที่ผ่านมานั้น อาตมาภาพได้ไปร่วมงานมุทิตาจริยานุสรณ์ ซึ่งงานนี้ท่านพระครูคุณสารสัมปัน เจ้าอาวาสวัดป่าคุณสัมปันนาราม เจ้าคณะอำเภอพิมายธรรมยุต ได้จัดขึ้นเพื่อผู้เกษียณโดยตรง ท่านผอ.ของโรงเรียนต่างๆ คณะคุณครูจากที่ต่างๆนั้นได้มารวมกัน ท่านพระครูคุณสารสัมปันนี้ท่านได้จัดงานให้แก่คณะคุณครูที่เกษียณ อาตมาพิจารณาดูแล้ว กิจกรรมดีๆอย่างนี้ กิจกรรมเพื่อสังคมอย่างนี้หาได้ยาก ดังนั้นธรรมะวันนี้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ท่านผู้ชมทั้งหลาย จะได้เห็นกิจกรรมดีๆ ในวันนั้นคือวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 ที่ผ่านมา
ขอเจริญพรเจริญสุขไปยังพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ขณะนี้เราอยู่ที่วัดป่าคุณสัมปันนาราม ตำบลโบสถ์ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ ซึ่งวันนี้ณวัดป่าคุณสัมปันนารามแห่งนี้เราได้จัดพิธีอันเป็นมงคลแก่ผู้ที่เกษียณอายุราชการ โดยตั้งชื่อพิธีนี้ว่าพิธีมุทิตาจริยานุสรณ์ ซึ่งในขณะนี้ก็มีผู้ที่ ร่วมพิธีเกษียณดังกล่าวนะในจำนวนทั้งหมด ที่ร่วมพิธีวันนี้ 20 ท่านด้วยกัน แล้วก็ที่นั่งด้านหน้าขนาดนี้ก็ประกอบไปด้วยท่านผู้อำนวยการบุญชิตจันพรม อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนชุมพวงศึกษา นะท่านที่สองคือท่านผู้อำนวยการสถิตทองพิมาย จากโรงเรียน หนองปือรัฐราชพัฒนา และท่านที่สามคือ คุณครู เทวีกลุ่มกลาง คุณครูโรงเรียน พิมายสามัคคีหนึ่งนะก็จะได้ทำการ ได้สอบถามไปยังท่าน ผู้ที่เกษียณอายุราชการในวันนี้นะด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นครูบาอาจารย์ของท่านทั้งหลายด้วยก็คือท่านพระครูคุณสารสัมปันเจ้าคณะอำเภอพิมายธรรมยุทธ และเจ้าวาดวัดป่าคุณสัมปันนารามวันนี้ท่านได้เมตตาจัดงานให้พวกเรานั่นจึงจะได้ถามกับ พวกเราในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่ามีความรู้สึกปิติยินดีอย่างไรในการทำบุญวันนี้เจริญพรท่านผู้อำนวยการบุญชิตจันทร์
การพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูคุณสารสัมปัน เจ้าคณะอำเภอพิมายธรรมยุทธเขตปกครองพิมาย ชุมพวง ลำธเมนชัยเมืองยาง วันนี้ศิษยานุศิษย์ และญาติธรรม ทั้งหลาย ที่เป็นศิษย์เคารพนับถือบูชาท่านได้พร้อมใจกันมาร่วมงาน ในฐานะ ผู้ครบเกษียณอายุราชการ มีความ ปลาบปลื้มศิษย์ที่เกษียณอายุราชการทั้งภาคราชการนั้นวันนี้ แจ้งความจำนงมาร่วมงานทั้งหมดมากเป็นประวัติศาสตร์ถึง 20 ท่าน ถือว่าได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงยิ่ง เป็นมหากุศลผลบุญติดตัวตลอดไปแล้วก็จะทำดีถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูคุณสารสัมปัน ท่านเจ้าคณะอำเภอพิมายธรรมยุทธตลอดไปครับ
การแสดงความรู้สึกของท่าน ศิษย์ท่านที่หนึ่งก็คือท่านผู้อำนวยการบุญชิต
สาธุ
จันทร์พรหมได้ให้สัมภาษณ์กับรายการไปแล้ว ก็จะสัมภาษณ์ท่านที่สองก็คือท่านผู้อำนวยการสถิตทองพิมาย ถึงความรู้สึกที่ได้มีวันนี้และการจัดงานครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างไร ที่เราได้ทำงานอายุราชการมาก็กี่ปีมาแล้วนะบางท่านนี่ก็39ปี36ปีนะ เจริญพรได้ให้สัมภาษณ์ทางรายการ
กราบนมัสการ พระอาจารย์จรูญคุณากโร หรือท่านพระครูคุณสารสัมปัน เจ้าคณะอำเภอพิมายธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดป่าคุณสัมปันนารามหรือป่าหนองหิน ผมนายสถิตทองพิมาย อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปรือรัฐราชพัฒนา ความรู้สึกก็เช่นเดียวกันครับเช่นเดียวกับท่านผู้อำนวยการบุญชิต และก็คุณครูเทวีก็คงจะเช่นเดียวกัน รู้สึกปลาบปลื้มใจ ตั้งแต่รับราชการมา ก็ได้เข้างานเกษียณบ่อยครั้ง แล้วก็ไม่ปรากฏว่า จะมีที่ใด อย่างเช่น ที่พระอาจารย์มีความเมตตาให้กับคณะของกับผมในวันนี้ ปกติแล้วงานมุทิตาจิตก็จะจัดกันในระบบราชการ นะครับแต่ ก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้เข้าวัดปฏิบัติธรรม นะครับในวันธรรมสวนะ ก็มีโอกาสได้รักษาอุโบสถศีล แล้วมาถึงวันนี้ ปฏิบัติราชการมาอายุราชการ39ปี นะครับ พระอาจารย์ได้เห็นถึงความสำคัญของความเป็นครู ซึ่งเป็นหนึ่งในบุคคลที่หาได้ยาก ครับท่านก็จึงมีเมตตา จัดงานวันนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ ใช้ พิธีการทางศาสนาพิธีทางพระพุทธศาสนา ก็ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง นอกจากนั้นแล้วในปีนี้ยังเป็นปีพิเศษ ที่ได้เกษียณหรืออำลาอายุราชการพร้อมกับสมเด็จพระเทพรัตน์สยามบรมราชกุมารี แล้วก็บุคคลธรรมดาอีกท่านหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ได้อำลาราชการเกษียณอายุราชการเช่นเดียวกันนะครับโดยความ รู้สึกส่วนตัวก็รู้สึกดีใจภาคภูมิใจปลาบปลื้มใจแล้วก็โอกาสนี้ขอกราบนมัสการ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านพระครูคุณสารสัมปันคณะสงฆ์ คณะกรรมการจัดงานคณะผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งด้านสถานที่ดอกไม้ความสวยงามต่างๆ ที่ตั้งอกตั้งใจประดิษฐ์ ขึ้นมาเพื่อถวายแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็จัดงานในวันนี้ได้อย่างสมเกียรติ จะได้จดจำในวันนี้ไว้จึงขอกราบ นมัสการขอบพระคุณและขอบพระคุณทุกท่าน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งครับ
ต้องส่งไกลแค่ไหนจำใจจาก เพราะเวลาจำภาคนั้นมาถึง แม้อะไรใจห่วงห่วงคะนึง แม้ลึกซึ้งก็ยอมนิ่งทิ้งอำลา
ผู้มีบุญทุกคน